โอมึงโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าป่าลึกไปตามหาควายอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราปล่อยให้น้องหากินเองตามธรรมชาติ สาม วันนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาหาน้องๆกันนะครับ จะบอกว่าบรรยากาศวันนี้คือดีมากๆครับ ระหว่างทางเราได้เจอกับนี่ด้วยครับ คือแฉะทางบ้านผมไม่กินนะครับ ส่วนนี้เป็นลูกเนียงของโปรดของใครบ้างครับ เดินเข้าป่าคนเดียวกับหมาสองตัวก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับทุกคน บวกกับสภาพอากาศที่มืดครึ้มตลอดทาง และระหว่างทางเดินเราจะได้เจอกับของกินหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลป่านะครับ เปลือกไม้ที่กินได้เตอร์สีสออันนี้ผมชอบกินมากครับ ส่วนนี้เป็นพ่อวอสานะครับทุกคน อันนี้เรียกว่าสะดอกโคจิ กินได้ถูมือผิวจะขาวขึ้นนะครับ ต้นนี้ดอกกล้วยไม้เยอะมากเลยครับ ออกดอกเมื่อไรจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ เวลาเดินทางไกลใช้กำลังเยอะบางทีก็เวียนศีรษะ ผมใช้น้ำมันเขียวไอยรา สูดดมเป็นยาใช้ทาเพื่อบรรเทา ทุกครั้งที่ผมเข้าป่าผมก็จะเอาไปติดตัวด้วยตลอดนะครับ นอกจากนี้เวลาปวดเนื้อปวดตัวปวดต้นคอก็จะใช้ยาหม่องนวดของไอยราทาตรงที่ปวดแล้วก็นวดนะครับ แค่นี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถช่วยแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีเลยครับ ใช้ดีเลยมาบอกต่อครับ ทาเสร็จเราก็จะเดินทางต่อนะครับ จะบอกว่าสิ่งสำคัญของการตามหาควายในป่าลึกคือรอยเท้าของควายนะครับ และแล้วเราก็มาถึงเป้าหมายครับ เจอน้องควายครบทุกตัวนะครับ ทุกคน ส่วนตัวนี้ชื่อหมูซูนะครับ เราเจอน้องช่วงกำลังพักผ่อนพอดีครับ ตัวเล็กก็มองหน้าใหญ่เลยนะครับ ไหนๆก็เจอควายแล้วขอกินข้าวตรงนี้เลยแล้วกันครับ กินเสร็จก็ให้น้องหมากินต่อนะครับ พักผ่อนสักพักแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ จะไล่น้องควายกลับกระท่อมครับ กว่าจะถึงกระท่อมใช้เวลาสามชั่วโมงกว่า ตอนนี้น้องควายก็กลับมาถึงกระท่อมแล้วผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ